พี่อยู่สุขสบายกับคุณย่า แต่หนูต้องอยู่แบบลำบากตากตำอยู่บ้านนอก อยู่ชนบท เพราะคุณย่าเกลียดหนู เกลียดที่ฝนไม่ใช่ฟ้า โอ๊ย นี่เธอตบฉันทำไมอะ
คุณย่าคะ วันหยุดที่จะถึงนี้เราไปเที่ยวต่างประเทศกันไหมคะ เนื้อทองอยากไปสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
เนื้อทอง วันวันคิดแต่จะเที่ยวเล่นทำไมไม่เอาฟ้าเป็นตัวอย่างบ้างเลย ดูสิเวลาฟ้าเขาว่างเขาก็หาความรู้ใส่ตัวไม่ใช่ทำตัวไร้สาระ
คุณย่าคะ อย่าไปว่าเนื้อทองเขาเลยค่ะ คนเราความชอบความฝันไม่เหมือนกัน บางคนก็มีความสุขกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ บางคนก็มีความสุขกับการใช้ชีวิต อย่าเอาไปเปรียบเทียบกันเลยนะคะคุณย่า
จ้าลูกย่าจะไม่พูดแบบนี้อีกแล้ว เนื้อทองย่าขอโทษนะลูก
ไม่เป็นไรค่ะคุณย่า อ๋อ ใกล้ถึงเวลาทานยาของคุณย่าแล้ว ให้เนื้อทองเตรียมให้เลยไหมคะ
เนื้อทองฉันจัดไว้แล้ว คุณย่าทานข้าวเสร็จก็ทานยาต่อได้เลย
เสนอหน้าทุกเรื่องเลยนะฟ้า กะจะทำดีคนเดียวเลยหรือไง กลัวไม่ได้เป็นหลานรักเหรอ
คุณย่าคะ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฟ้าขอตัวไปดูต้นไม้ก่อนนะคะ
จ้าลูก
คุณย่าคะ เมื่อไหร่คุณย่าจะรักหนูเท่าฟ้าบ้าง
เราก็ทำตัวดีๆสิย่ารักหลานทุกคนนั่นแหละ
ค่ะคุณย่า
พี่ฟ้า ไม่ต้องตกใจหรอกพี่ฟ้า เพราะว่าเราเป็นฝาแฝดกัน พี่อยู่สุขสบายกับคุณย่า มีบ้าน มีรถ มีบริษัท มีเงินใช้ไม่ขาดมือ แต่หนูต้องอยู่แบบลำบากตากตำอยู่บ้านนอก อยู่ชนบท เพราะคุณย่าเกลียดหนู เกลียดที่ฝนไม่ใช่ฟ้า
มันไม่ใช่แบบนั้นหรอกฝน คุณย่าเขาไม่เกลียดใครหรอก
หรอ ถ้าคุณย่าไม่เกลียดฝน ฝนก็ต้องมาอยู่กับพี่ตั้งนานแล้วสิ คุณย่าลำเอียง
ใจเย็นๆนะฝน พี่เข้าใจ พี่จะลองไปบอกคุณย่าให้เมตตาฝนนะ
ไม่ได้ ก็บอกแล้วไงว่าคุณย่าเกลียดหนู ขืนบอกไป คุณย่าก็ไม่ให้อยู่หรอก พี่ฟ้า พี่สลับตัวกับฝนได้ไหม
สลับตัว
ใช่ นะพี่ฟ้านะ พี่ฟ้าอยู่สุขสบายมานานแล้ว ฝนไม่ได้ต้องการอะไร ฝนแค่อยากอยู่สุขสบาย ในช่วงสั้นๆก็ยังดี
โอเค พี่ยอมทำแบบนั้นก็ได้ฝน
ขอบคุณมากนะพี่ฟ้า ช่วงนี้พี่ฟ้าก็ไปอยู่ที่ห้องฝนก่อนนะ
อืม
เอ๊ะเนื้อทอง ทำไมฟ้าออกไปนานจัง ไปดูให้ย่าหน่อยสิลูก
ไม่เอาหรอกค่ะคุณย่า มันร้อน เดี๋ยวผิวเนื้อทองเสียหมด ยายฟ้ามันก็คงไปทะเลถลายไม่ได้รักธรรมชาติจริงๆหรอกค่ะ จริงๆมันคงจะไม่ใช่คนดีอย่างที่คุณย่าคิดก็ได้นะคะ
สวัสดีค่ะคุณย่า สวัสดีนางเนื้อทอง
จะมาสวัสดีทำไมไม่ทราบ เป็นอ้องเหรอ แล้วนี่เธอออกไปไหนมาตั้งนานจ๊ะ แม่คนดีของคุณย่า อุ๊ยอุ๊ยมันเปลี่ยนชุดนะคะคุณย่า มันไปเที่ยวมาแน่เลย โอ๊ย นี่เธอตบฉันทำไมอ่ะ คุณย่าคะ ดูมันทำสิคะ
ฟ้าลูก หนูเป็นอะไรหรือเปล่า ทำเนื้อทองเขาทำไม
ก็มันปากดีนี่คะคุณย่า ปากแบบนี้สมควรแล้ว
ดูมันสิคะคุณย่า เนื้อทองไม่ยอมนะคะ
เครื่องเพชร คุณย่ามีเครื่องเพชรที่สวยขนาดนี้เลยเหรอ
ฟ้า ย่ากลับมาแล้วนะลูก
อ้าว มาแล้วเหรอคะคุณย่า เออ แล้วเราจะกินข้าวกันได้หรือยังคะ ฟ้าหิว หรือว่าจะต้องรอให้ใครมาตัดริบบิ้น
ฟ้า แต่เราเพิ่งกินข้าวกันไปนะ ก็เพราะเธอรั่วหรือไง
ใคร
ก็เธอไง
ใครขอความเห็นเธอไม่ทราบ
นี่ยายฟ้า
พอพอพอลูก ถ้าหิวก็กินแล้วกันลูก
มองอะไรกันคะ ไม่กินเหรอ อืม อืม คุณย่าคะ ฟ้าอยากได้น้ำหอมขวดละเจ็ดหมื่นแล้วก็กระเป๋าใบละสองแสนคุณย่าซื้อให้ฟ้าด้วยนะคะ เพราะว่าฟ้าเป็นหลานรักของคุณย่า
ฟ้าทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ นี่มันของฉันนะ จะกินก็ไปตักในครัวเพิ่มสิ
ก็ฉันขี้เกียจเดิน เธอเดินไปตักให้ฉันสิ
ไม่ ฉันไม่ใช่คนใช้เธอนะ
ฉันบอกให้ไปเอามา เดี๋ยวก็โดนตบอีกทีหรอก
เดี๋ยวย่าไปเอาให้เองฟ้า
แทนที่จะไปเอาเอง ไม่รู้หรือไงว่าคุณย่าต้องรีบกินยา
ทำไมต้องกินยา คุณย่าเป็นโรคอะไร
ก็คุณย่าไม่ค่อยสบายนะสิ ถามโง่ๆ
เธอนั่นแหละโง่ ไม่กงไม่กินมันแล้ว
อ้าว ฟ้าไปไหนล่ะเนื้อทอง
ไม่รู้เหมือนกันค่ะคุณย่า เดี๋ยวนี้ฟ้ามันทำตัวแปลกไปนะคะ
นั่นสิ ย่าก็ว่าดูไม่เหมือนฟ้าเลย ย่าเลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็กๆ เขาไม่มีนิสัยแบบนี้แน่
ฝน ไหนเธอบอกว่าจะอยู่ที่นั่นแค่แป๊บเดียวไง นี่ก็เดือนหนึ่งแล้วนะ พี่เป็นห่วงคุณย่า
โอ้ยพี่ฟ้า คุณย่าเขาไม่ได้เป็นอะไรหรอก ไม่ต้องเป็นห่วง ขอฝนอยู่ต่ออีกหน่อยไม่ได้หรือไง
แต่ว่า
ไม่ต้องแต่หรอกพี่ฟ้า ฝนจะกลับแล้ว อ๋อ แล้วก็อย่าลืมกินขนมที่ฝนซื้อมาด้วยล่ะ เดี๋ยวมันจะเสียน้ำใจ ช่วยไม่ได้นะพี่ฟ้า อยากแย่งความสุขสบายของฝนเอง ลาก่อน ลาตลอดกาล
คุณย่าคะ ยายตัวดีมันยังไม่กลับมาอีกหรอคะ
ยังเลยลูก
คุณย่า เนื้อทอง ฟ้าซื้อซาลาเปามาฝากค่ะ แทนคำขอโทษที่ฟ้าทำกิริยาไม่ดีใส่ นี่ค่ะ
ไม่เป็นไรฟ้า พวกเราไม่เอาโทษหนูหรอก
คุณย่าคะ เนื้อทองขอทั้งสองลูกเลยได้ไหมคะ เนื้อทองชอบกินซาลาเปา
ไม่ได้ แบ่งคุณย่ากินด้วยสิ อย่าตะกะ
ไม่เป็นไรหรอก ให้เนื้อทองไปนั่นแหละ ตอนนี้ย่าคุมน้ำตาลอยู่
หืม เนื้อนุ่มๆ น่ากินมากเลยอะ
อย่ากินนะ ในนั้นมันมียาพิษ
ยาพิษ
พี่ฟ้า พี่มาได้ยังไงอะในเมื่อ ในเมื่อเธอวางยาฉันใช่ไหมล่ะฝน ฉันรู้ทันหรอกนะ ว่าเธอจะทำอะไร
นี่มันอะไรกันเนี่ย ทำไมมีฟ้าสองคน เธอไม่ใช่ฟ้าเหรอ ถึงว่านิสัยต่างกันลิบลับ
ฝนเขาเป็นแฝดของฟ้า
คุณย่าก็รู้นี่คะว่าฝนเป็นหลานของคุณย่า แล้วทำไมคุณย่าถึงเลือกแต่พี่ฟ้า แล้วทิ้งหนูไว้ที่บ้านนอก วันนี้หนูจะมาทวงสิทธิ์ของหนูคืนค่ะ
ฝนใครบอกว่าเธอเป็นหลานของฉัน จริงๆแล้วฟ้าไม่ใช่หลานแท้ๆของฉัน พวกเธอทั้งคู่อยู่สถานสงเคราะห์เด็ก ลูกของฉันก็ได้ไปขอฟ้ามาเลี้ยงส่วนฝนก็มีคนมาขอไปเลี้ยงเหมือนกัน ฝาแฝดทั้งสองคนก็ถูกแยกกันตั้งแต่เล็กๆเรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้แหละ
นี่หนูไม่ใช่หลานของคุณย่าหรอคะ หนูก็นึกว่าหนูมีสิทธิ์ทุกอย่างซะอีก ฝน นี่เธอเกือบทำเรื่องเลวร้ายแล้วรู้ไหม
ฝนเธอไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับฉันเลย ฉันอุตส่าห์เมตตาเธอแต่เธอกลับเนรคุณวางยาฉัน ฉันคงให้เธออยู่ต่อไม่ได้ และก็ปล่อยให้เธอลอยนวลไม่ได้เหมือนกัน
เอ่อ หมายความว่ายังไงคะคุณย่า
ขออนุญาตครับ
ตำรวจ
จับเลยค่ะคุณตำรวจ คนที่ใส่เดรสสีฟ้าเขาจะวางยาฉัน
ครับผม
เฮ้ยไปนะ ไปนะคุณตำรวจ นี่คุณย่าแจ้งตำรวจจับฝนเหรอคะ
ใช่ เอาตัวไปเลยค่ะคุณตำรวจคนร้ายกาจอย่างเธอต้องได้รับบทเรียน
ฝน ไว้พี่จะไปเยี่ยมนะ ปรับปรุงตัวด้วยล่ะ
ไปนะ
ไปครับ
เฮ้ยคุณย่าฝนไม่อยากติดคุกเฮ้ยพี่ฟ้าช่วยฝนด้วย
ฟ้า ฉันต้องขอโทษด้วยนะ ที่เคยทำไม่ดีใส่ เธอนี่เป็นคนดีจริงๆ ขนาดฉันร้ายกับเธอ เธอยังช่วยชีวิตฉันเลย
ไม่เป็นไรเนื้อทอง ยังไงเราก็เป็นเหมือนญาติกัน ใช่ไหมคะคุณย่า
ใช่จ้ะลูกรักกันไว้นะถึงเราจะไม่ใช่สายเลือดเดียวกันแต่เราก็เป็นครอบครัวเดียวกัน
ค่ะคุณย่า
มา มากอดกันหน่อยลูก
ค่ะ เราดีกันนะฟ้า
ได้เลย
นี่แหละลูกต้องรักกันแบบนี
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอกจะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอกเพราะเธอน่ารักขนาดนั้น เหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน อยากเข้าไปทักอยาก